สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ FoKus in Our Rhythm
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีเรื่องที่น่าสนุกที่สุดเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยแหละค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่เราเห็นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ปลาวาฬ มาจนถึงตัวเรานะคะ ที่เป็นมนุษย์ มีจุดเริ่มต้นมาจากอะไร จริงๆแล้วทุกคนก็คงจะรู้ดีนะคะ ว่ามันเริ่มต้นมาจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเซลล์นะคะ เซลล์เนี่ยเป็นอะไรที่เล็กมากๆ เล็กกว่าปลายเข็มซะอีกนะคะ และเจ้าเซลล์นี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกใบนี้ ย้อนกลับไปเมื่อหลายพันล้านปีก่อนเนี่ยนะคะ โลกของเราเนี่ยมันเป็นคนละสิ่งแวดล้อมกับตอนนี้เลยนะคะเพื่อนๆ คือมันร้อนมาก แล้วก็จะมีแต่แก๊สพิษเต็มไปหมด ไม่มีออกซิเจนที่เราหายใจ มีฟ้าผ่าเปรี้ยงป้างเงี้ยค่ะ อยู่ตลอดเวลา เป็นบรรยากาศที่ดิบเถื่อนนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิดชีวิต ทีเนี้ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็ตั้งทฤษฎีขึ้นมานะคะ ว่าตอนนั้นโลกเราตอนนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับโลกดึกดำบรรพ์เนาะ เป็นคล้ายๆกับซุปดึกดำบรรพ์นะคะ ภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่า primordial soup นะคะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือ organic soup นะคะ เป็นซุปอินทรีย์ประมาณนั้นค่ะ คล้ายๆกับว่าเป็นอ่างน้ำใหญ่ๆที่เต็มไปด้วยสารเคมีที่ละลายอยู่ข้างในนั้นนะคะ มีทั้ง เอ่อ คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจนนะคะ เป็นส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิต แล้วก็เหมือนที่เล่านะคะ มันจะมีฟ้าผ่าอยู่ตลอดเวลา มีรังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ จากดวงอาทิตย์เนี่ยแหละค่ะ ไอ้พลังงานจากฟ้าผ่าหรือว่ารังสีต่างๆเนี่ยนะคะ มันก็จะไปกระตุ้นให้สารเคมีมาทำปฏิกิริยากัน เกิดเป็นโมเลกุลที่ซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ amino acid นะคะ เป็นกรดอะมิโน ไปเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนนะคะ กลายเป็นนิวคลีโอไทด์นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของสารพันธุกรรม คล้ายๆกับนิยายวิทยาศาสตร์นะคะ ต่อมานะคะ เขาก็มีนักวิทยาศาสตร์สองคนนะคะ คนที่หนึ่งชื่อ สแตนลีย์ มิลเลอร์ ค่ะ อีกคนหนึ่งเขาชื่อ แฮโรลด์ ยูเร นะคะ เขาได้ทำการทดลองอันหนึ่งค่ะ โด่งดังมากในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ การทดลองเนี้ยเรียกว่า Miller-Urey นะคะ Miller-Urey Experiment เขาทำการทดลองสภาวะยุคแรกเริ่มในห้องแลบ โดยเขาเอาไอน้ำ มีเทน แอมโมเนีย อ่า แล้วก็ไฮโดรเจนนะคะ ใส่ลงไปในขวด แล้วเขาก็ปล่อยกระแสไฟฟ้านะคะ เลียนแบบกับฟ้าผ่าเหมือนกับให้มันช็อตไปช็อตมา ปรากฏว่าผ่านไปสัก สองสาม วันนะคะ เขาก็พบว่าในขวดนั้นนะคะ มันมีกรด amino acid เกิดขึ้นเต็มเลย และนี่ค่ะเป็นที่มาที่ทำให้เราเชื่อถึงทฤษฎีซุปดึกดำบรรพ์นะคะ ว่าน่าจะมีความเป็นไปได้สูงค่ะ ทีนี้พอมีทฤษฎีนี้แล้วนะคะ เขาก็มีการคิดขึ้นมาว่า โอเค เมื่อมันมีเหมือนกับกรด amino acid มีนิวคลีโอไทด์ มีสารพันธุกรรมนะคะ เป็นโมเลกุลที่ซับซ้อนขึ้นมาแล้ว ก็น่าจะต้องมีอะไรห่อหุ้มมันไว้ใช่ไหมคะ เหมือนกับว่า เอ่อ ถ้าเรามีของมีค่าเราก็น่าจะต้องมีกล่องหรือมีกระเป๋าใส่เข้าไปนะคะ เซลล์ก็เหมือนกันค่ะ เซลล์ก็ต้องการเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เปรียบเสมือนกับกำแพงที่ล้อมรอบทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ข้างใน แยกเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือมีโลกภายในเซลล์ แล้วก็สิ่งที่อยู่ข้างนอกเซลล์ ซึ่งตัวเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยนะคะ ไม่ได้เป็นแค่กำแพงเฉยๆนะคะ แต่ว่าเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมันก็มีความฉลาดของมัน เพราะว่ามันทำหน้าที่เหมือนประตูที่คอยควบคุมว่าอะไรจะเข้าออกเซลล์ได้บ้างนะคะ ทำให้เซลล์สามารถรักษาสมดุลภายในของตัวเองได้ ที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติ มันเกิดด้วยลักษณะแบบฟอสโฟไลปิดนะคะ เป็นโมเลกุลไขมัน ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันมีส่วนที่ชอบน้ำ และก็มีส่วนที่ไม่ชอบน้ำอยู่รวมกันนะคะ พออยู่รวมกันในน้ำเนี่ย มันก็จัดเรียงตัวเป็นคล้ายๆกับฟองสบู่กลมๆนะคะ เป็นการเรียงตัวสองชั้น กักเก็บสารเคมีต่างๆเอาไว้ข้างใน สร้างเป็นอาณาเขตส่วนตัวนะคะ แล้วอันนี้แหละค่ะ ก็คือเซลล์ที่เป็นหน่วยแรกของชีวิตค่ะ นอกจากการมีเยื่อหุ้มเซลล์ แล้วก็มีสารเคมีอยู่ข้างในนะคะ ก็ยังไม่พอค่ะ เพราะว่าเซลล์เนี่ยมันก็ต้องการสืบทอดตัวเองใช่ไหมคะ จากรุ่นสู่รุ่นนะคะ เหมือนกับการเขียนพิมพ์เขียวเอาไว้ ซึ่งการสืบทอดข้อมูลของเซลล์เนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีสารพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง และในยุคเริ่มแรกนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่า อาร์ เอ็น เอ นะคะ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Ribonucleic Acid นะคะ ซึ่งมีความสามารถพิเศษอยู่สองอย่าง ก็คืออย่างแรกมันสามารถกักเก็บข้อมูลทางพันธุกรรมได้ จำได้ว่าข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดคืออะไร และอย่างที่สอง อาร์ เอ็น เอ สามารถเร่งปฏิกิริยาเคมีได้เหมือนเอนไซม์ค่ะ ทีเนี้ยด้วยคุณสมบัติทั้งสองอย่างเนี้ย อาร์ เอ็น เอ ก็เลยกลายเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในการเก็บข้อมูล แล้วก็เร่งปฏิกิริยาเคมีในเซลล์แรกเริ่ม ต่อมาตัว อาร์ เอ็น เอ เนี่ยเขาก็ได้วิวัฒนาการพัฒนาขึ้นมาจนมี ดี เอ็น เอ ที่มีหน้าที่เสถียรกว่าในการทำหน้าที่เก็บข้อมูล แล้วก็มีโปรตีนอื่นๆนะคะ มาทำหน้าที่เร่งปฏิกิริยาเคมีค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็คือ เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ตัวสารพันธุกรรม แล้วก็สารเคมีมากมายที่อยู่ในเซลล์ก็กลายเป็นเซลล์แรกขึ้นมานะคะ ซึ่งเซลล์เนี่ยก็จะเริ่มต้นจากเซลล์แรกใช่ไหมคะ จากนั้นก็จะมีการวิวัฒนาการต่อไปเรื่อยๆค่ะ เซลล์แรกเริ่มนะคะ ก็จะถูกเรียกว่าโปรคาริโอต โปรคาริโอตเนี่ยเป็นเซลล์ที่มีความเรียบง่ายมาก ก็คือไม่มีนิวเคลียสที่เป็นสารเก็บพันธุกรรมที่ชัดเจนอยู่ตรงกลางนะคะ สารพันธุกรรมของเราเนี่ยมันก็จะลอยและล่องอยู่ข้างในเซลล์นั่นแหละค่ะ แล้วก็จะมีออร์แกเนลนะคะ ซึ่งก็เป็นอวัยวะเล็กๆไม่กี่อย่างของเซลล์อยู่ข้างใน ส่วนใหญ่ สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเซลล์แบบโปรคาริโอตก็จะเป็นพวกแบคทีเรียนะคะ หรือว่าตัวอาร์เคียนะคะ ที่อยู่ตามแหล่งน้ำร้อนหรือที่ที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ บรรยากาศก็จะคล้ายๆกับโลกสมัยดึกดำบรรพ์นะคะ ต่อมาวันหนึ่งนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น โปรคาริโอตบางตัวมันก็ไปกลืนกินโปรคาริโอตตัวอื่นเข้ามานะคะ และแทนที่กินแล้วก็จะย่อยกินกันไปนะคะ เหมือนกับเรากินอาหาร แต่มันมีบางสถานการณ์ที่โปรคาริโอตไปกินกันแล้วนะคะ เกิดสภาวะการอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัย ยกตัวอย่างเช่นเคยมีตัวเซลล์โปรคาริโอตบางตัวไปกินแบคทีเรียที่สามารถสร้างพลังงานได้ แล้วก็ไปกินแบคทีเรียที่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะคะ ซึ่งการอยู่ร่วมกันเนี่ยทำให้เกิดเซลล์ชนิดใหม่ขึ้นมานะคะ กลายเป็นเซลล์ที่เรียกว่ายูคาริโอตนะคะ โปรเนี่ยก็จะแปลว่าหนึ่ง ยูก็จะแปลว่ามากกว่าหนึ่งนะคะ ตัวเซลล์ยูคาริโอตเนี่ยแหละค่ะ ก็จะกลายเป็นเซลล์ที่มีนิวเคลียสที่ชัดเจนนะคะ มีออร์แกเนลหรือเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ที่เฉพาะเจาะจงอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลยนะคะ และเจ้าเซลล์ยูคาริโอตเนี่ยแหละค่ะ เป็นบรรพบุรุษของสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนทุกชนิดบนโลก ไม่ว่าจะเป็นพืช เป็นสัตว์ เป็นเห็ดรานะคะ หรือว่าเป็นมนุษย์ค่ะ เล่ามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะว่าต้นกำเนิดของชีวิตของเราเนี่ยมันซับซ้อนมากนะคะ เริ่มจากซุปดึกดำบรรพ์มาจนถึงเซลล์แรก แล้วก็เซลล์แรกก็สามารถพัฒนาขึ้นมาเป็นต้นกำเนิดเซลล์ของสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนนะคะ จะพบว่าการเดินทางบนโลกเนี่ยมันยาวนานแล้วก็เต็มไปด้วยความลับมากมาย เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเซลล์กันต่อนะคะ ขอให้เพื่อนๆรอติดตามกันใหม่นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ